อาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะจะมีวิธีการแก้ไขหรือว่าป้องกันอย่างไรนะคะอันที่หนึ่งก็คือว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของเรานะคะในช่วงที่เรามีอาการอย่างนี้ต่อเนื่องเนี่ยจะต้องทานอาหารให้ตรงเวลาก็ทานน้อยบ่อยครั้งแต่ละครั้งก็คือว่าอย่าไปทานอาหารที่เผ็ดร้อนอาหารที่ทอดที่มันมันมันฝรั่งทอดหรือว่าอาหารทอดอย่างอื่นไม่ว่าของหมักของดองในช่วงนี้เราควรจะหลีกเลี่ยงแม้กระทั่งพิซซ่าโดนัทต้องงดหมดเลยนะคะเพราะว่าเป็นการกระตุ้นนะคะให้กระเพาะทำงานหนักยิ่งขึ้นระบบย่อยจะเลวร้ายลงอาการคลื่นไส้อาเจียนมันก็จะไม่หายไปได้ง่ายๆถ้าเรายังเป็นจะทำให้เรารับประทานอาหารไม่ได้ในช่วงนี้ก็ควรจะดื่มน้ำขิงร้อนๆนะคะน้ำขิงเนี่ยไม่ใช่ว่ากินทีนึงเยอะๆนะคะครั้งนึงก็ใส่ขิงสดนะคะลงไปหนึ่งกรัมก็คือแผ่นสองแผ่นก็พอแล้วนะคะวันหนึ่งเราอาจจะกินได้สัก สองสาม ถ้วยนะคะน้ำขิงแล้วเราใช้ขิงไม่ควรเกินวันละสี่กรัมสำหรับการดื่มน้ำขิงเนี่ยเนื่องจากขิงมีรสเผ็ดร้อนนะคะฉะนั้นสตรีที่มีครรภ์ก็ไม่ควรใช้นะคะหรือถ้าจะใช้ก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนว่าจะดื่มน้ำขิงได้ไหมนะคะ
ถ้ามีคำถามก็ถามเข้ามาได้เลยค่ะ หมอก็จะหาโอกาสมาตอบ